สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ ถ่ายทำ ตอนเดินทางนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็อยากจะสื่อสารถึง น้องๆเยาวชนนะครับ ที่มีความสนใจในอาชีพ ช่างนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไป หลายคลิปเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการเชิญชวนน้องๆเยาวชนที่มีใจรักในอาชีพช่างนะครับ ช่างลำดับที่หนึ่งที่ผมเชิญชวนก็คือช่างซ่อมรถ จักรยานยนต์และรถยนต์นะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ลำดับถัดมาก็คือเป็นช่างไฟฟ้า บ้านนะครับ ช่างไฟ ที่ติดไฟตามบ้านเรือน ในกลุ่มนี้ก็จะมีช่างไฟ ช่างแอร์ นะฮะช่าง ซ่อมเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ในส่วนที่3ก็จะเป็น ช่างเชื่อมเหล็กนะครับ ช่างเชื่อมเหล็ก คือผมได้ทำคลิป เชิญชวนให้น้องๆเยาวชน ที่มีความสนใจมีความรักในอาชีพ ช่างทั้ง3สาขาวิชาที่ผมได้พูดมานะครับ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ช่างเชื่อมเหล็ก ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่มีความสนใจ ให้ไปเรียนนะครับ ให้ไปเรียน เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วทำงานเป็น แล้วไม่รู้ว่าจะไปเริ่มงานที่ไหนจะไปทำงานที่ไหนก็ติดต่อมาที่ผมนะครับ ติดต่อมาที่ผมธนวัฒน์ กิดา ผมมีเครือข่าย สถานประกอบการ ที่จะรองรับ น้องๆเยาวชนที่จบ หรือที่มีความรู้ ทำงานเป็นนะครับทำงานเป็น อย่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ก็คือ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้จริงๆนะครับ ผมมีสถานประกอบการ ที่จะรองรับหรือมี วิธีการแนวทางที่จะส่งเสริมให้น้องๆเยาวชนนะครับ วันนี้ก็ พูดซ้ำเรื่องเดิมอีก คืออาชีพช่างเนี่ยครับเป็นอาชีพที่ เลี้ยงตัวเองได้นะครับเลี้ยงตัวเองได้ ประสบการณ์ของผม ที่สัมผัสกับช่างเลยโดยเฉพาะช่างยนต์นะครับช่างยนต์หรือช่างซ่อมรถจักรยานยนต์รถยนต์เนี่ย ตั้งแต่ปี 2535 มาจนถึงปัจจุบัน ก็ 2504 64 นะฮะ64 2564 ผม เริ่ม สัมผัสจริงๆ 2535 นะครับประสบการณ์ ผมว่าผมมีประสบการณ์พอสมควรในเรื่องของ อาชีพ ช่างนะครับ ก็อยากจะ ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับแล้วก็ฝากถึงทุกท่านที่มีโอกาสได้ ชมคลิป นี้นะครับได้ช่วย กดแชร์ต่อนะครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสแบ่งปันโอกาสให้กับ สังคมให้กับน้องๆเยาวชนคืออาจจะมีหลายๆท่านนะที่ไม่รู้ จะเริ่มต้นชีวิตยังไง นะครับจะเริ่มต้นการประกอบสัมมาอาชีพยังไง ผมธนวัฒน์ กิดานะครับยินดี ที่จะแชร์ลิงก์แบ่งปันข้อมูล ให้กับน้องๆเยาวชนนะครับ ก็ขอรบกวนทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสชมคลิป นี้ได้ช่วยแชร์ต่อนะครับ น้องๆเยาวชนอย่าลืมนะครับ ติดต่อผมมาธนวัฒน์ กิดานะครับหมายเลขโทรศัพท์ 089 191 5516 เดี๋ยวให้ไว้ในคลิปอีกทีนะครับ ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะครับช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อมเหล็กน้องๆคนไหนสนใจติดต่อมาครับเดี๋ยวผมแนะนำต่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ